สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ป๊อก-มาร์กี้เลี้ยงแฝด มิก้า-มิญ่า โซเชียลชื่นชมสอนลูกได้ดีมากเผลอแป๊บเดียวก็โตขึ้นมาอีกระดับแล้วสำหรับ มิก้า-มิญ่า ลูกฝาแฝดของนางเอกสาวมาร์กี้และป๊อกภัสรกรจนบางครั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ตั้งตัวแทบไม่ทันเลยทีเดียวล่าสุดป๊อกภัสรกรก็ได้เผยภาพขณะที่ มิก้า-มิญ่านั่งดูการ์ตูนและกินขนมอยู่ด้วยกันเรียกว่าทำเอาคนเป็นพ่อนั้นแอบใจหายขึ้นมาทันทีโดยเจ้าตัวระบุข้อความว่าโตเร็วกันเหลือเกินลูกนี่ถึงวันที่สองพี่น้องเขานั่งกินขนมไปด้วยดูการ์ตูนไปด้วยแล้วเหรอเนี่ยงานนี้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าน้องทั้งสองคนโตไวขึ้นจริงๆอีกทั้งยังฉายแววความหล่อและความสวยตามคุณพ่อคุณแม่มาติดๆเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านป๊อกและมาร์กี้ก็ได้มีการทำคอนเทนต์สอนลูกๆใช้ชีวิตซื้อของกลางห้างโดยแอบดูอยู่ห่างๆอีกด้วย
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก lastestnewsroom.info
ขอบคุณครับ